เฮ้ย นี่ นี่กุ้งฝอย หรือว่ากุ้งแพของเรานี่เว้ย กุ้งทอดกรอบ พร้อมน้ำอาจาดเว้ย ทำเองเว้ย ทำง่ายๆเลย มาลองดูนี่ น้ำอาจาดข้นจับเต็มตัวเลยนี่ นี่ มาบ พริกหน่อยเว้ย เออ ทำง่ายๆเลยเว้ย เออ นี่ ไปดูวิธีการทำกัน ทำง่ายๆ ไม่ซับซ้อน โอ้ แถมกุ้ง กุ้งฝอยนี่ เราไปจับมาเองด้วย ไปดูวิธีการทำกัน สวัสดีครับ ผม Uncle Tian Palao นะ ช่วงนี้ลุงก็ช่วงยุ่งๆเลยไม่ได้ทำคลิปอะไร วันนี้ลุงมาที่อ่างทองเว้ย มาที่บ้านลุง แล้วก็พอดีพี่เขยลุงเฮ้ย นี่เขาไปไอ้เนี่ย ไปดักกุ้ง ดักปลาซิวอะ เออ แบบใช้สุ่มแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวลุงถอยออกมาหน่อยนะ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย มันกลางเนี่ย แล้วมันก็จะเป็นร่มอย่างเงี้ย เป็นสุ่มอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ย แล้วมีรูอย่างเงี้ยเว้ย เออ พวกกุ้งพวกอะไรมันเข้าไปอ่ะ แล้วเขาใช้ลำล่ออะ แล้วก็กุ้งมันก็เข้าไป ปลาซิวก็เข้าไป เออ ทุกลุงก็แปลกใจว่าเฮ้ย มันเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้วะ ติดเต็มเลยเว้ย เองมาดูดิ ลุงตื่นไม่ทัน ตอนแรกว่าลุงว่าจะไปถ่ายตอนที่เขากู้อะ ตอนกู้ไอ้เนี่ย ไอ้สุ่มเนี่ย สุ่มดักปลาซิวเนี่ย เออ มาดูดิ วันนี้เราจะได้อะไรกินกัน นี่เฮ้ย ที่เขาดักมานี่ได้มานี่ นี่ เดี๋ยวลุงจะซูมให้ดู แต่ว่ามัน ไอ้นี่ นี่ เอา นี่ กุ้ง เฮ้ย กุ้ง นี่ ตอนนี้มันก็มีเป็นมั่ง มีตายมั่งแล้วอะ เพราะว่าเขาไปดักมาตั้งแต่มาตอนเย็นเมื่อวาน เออ แล้วก็มีปลาซิวนี่เฮ้ย เออ ดู เดี๋ยวเราก็มาแยกเนี่ย นี่ เองมาดูนี่ กุ้งฝอยนะเว้ย ถ้าเกิดมาตอน ได้มาตอนใหม่ๆนะเว้ย มันก็จะเต็ม มันก็จะเป็นไอ้นี่เลยนะเว้ย แบบเป็นอะ นี่ก็มีเป็นๆก็มีบ้าง แต่ว่าก็น้อยแล้วไง เพราะว่ามันสายแล้วไง เออ พอตอนนี้มันก็มีเป็นมั่ง มีตายมั่งนะ แต่นี้ไม่เป็นไร เพราะว่านี่เดี๋ยวเราไปทอด ถ้าเกิดว่าไปเป็นก็เขาก็จะนิยมมาไปทำอะไรนะ กุ้งเต้นหรือว่าอะไรอย่างงี้ไง เออ นี่เราก็จะแยกเว้ย ปลาซิวกับกุ้ง แยกออกจากกัน เออ เนี่ย ปลาซิวติดน้อยนะเว้ย เนี่ย ปลาซิวเนี่ย ปลาซิว ปลากล้วยอะ แถวบ้านลุงเขาเรียกปลากล้วย เออ เนี่ย เราก็แยกเอากุ้ง เอากุ้งเฉพาะเลย นี่ กุ้ง ปั๊บก็ให้ เนี่ย แล้วก็ปลาซิวเนี่ย ปลาซิวนี่เราก็แยกไปทำ ถ้ามันได้เยอะๆ เราก็ไปทำปลาเกลือปลาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้กุ้งมันตายแล้วไง มันไม่เต้นแล้ว เออถ้าก็เป็นแบบถ้ามีตู้ออกหรืออะไรเงี้ยที่เขาทำขายนะพอได้ติดเขาก็จะใส่ตู้ออกเลย เออเพื่อเขาจะไปขายไงขายโล200นะเว้ยโลละ100 200นะเว้ยเออมันไม่ใช่ถูกๆนะ เออเนี่ยไอ้กุ้งฝอยเนี่ย นี่กุ้งบ้านเราเนี่ยเออเนี่ยเราก็แยกเนี่ยแยก นี่ไปเขาไปดักมาใช้ประมาณ3-4 ทุ่มเนี่ยเฮ้ยเขาก็ได้เยอะนะเว้ยเดี๋ยวลุงแยกให้ดู นี่ปลากล้วย กุ้งปลากล้วยกุ้งเออ เฮ้ยนี่ได้แล้วลุงก็คัดเอามาแยกเป็นนี่เป็นปลาซิว ปลาซิวหรือว่าแถวบ้านอ่างทองบ้านลุงเขาเรียกปลากล้วยอ่ะเออปลาละกล้วยปลากล้วยเนี่ยเออเนี่ย แล้วก็นี่อันนี้เป็นกุ้งเว้ยนี่เท่าที่ลุงดูแล้วนะกุ้งนี่ประมาณโลเป็นกุ้งฝอยนี่นะประมาณโลหรือโลครึ่งถึง2 โลอ่ะเองดูดิ ได้เยอะมากเลยแสดงว่าไอปลาเนี่ยมันน้อยกว่ากุ้งเว้ยในคลองที่เขาไปดักอ่ะกุ้งแสดงว่ากุ้งต้องชุมฝ่าเออดีเสียได้อย่างเดียวคือมันตอนนี้มันน็อกมันตายไปแล้วไงมันเพิ่งตายนะเฮ้ยเองดูดิตัวมันยังใสอยู่เลยมันเพิ่งตาย ถ้าเป็น หาแบบหาอาชีพที่หาไปขายนะจะต้องมีตู้ออกไปเลยพอเสร็จแล้วก็เทใส่ตู้ออกตัวออกกุ้งมันก็จะไม่ตายมันก็จะรอดอันนี้ก็เป็นถ้าเป็นแถวบ้านลุงนะ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะทำเป็นแบบกุ้งทอด หรือว่ากุ้งหวานกุ้งเค็มหรือว่าจะไปทำกะปิแล้วแต่ถ้าเกิดว่า ในปริมาณที่มากทำอะไรไม่ไหวก็ไปทำกะปิหรือว่าจะทำปลาจ่อมนี่เนี่ยไอเนี่ยทำเป็นปลาจ่อม พวกเองรู้จักปลาจ่อมไหมเดี๋ยวลุงให้ดู นี่ไงปลาจ่อมนี่เอนี่เอาเดี๋ยวมองอย่างนี้ก็เองมองไม่รู้เดี๋ยว ว่างๆวันไหนถ้าเกิดว่าพอลุงยังอยู่วังทองหลายวันเดี๋ยวลุง จะสอนเองทำวิธีการทำปลาจ่อม หรือว่าปลาร้าตัวน้อยอ่ะนี่ เองดูนี่ นี่อันนี้ นี่เป็นไงอันนี้ยังไม่ได้เข้าปรุงเข้าเครื่องนะตอนนี้มันเริ่มเปรี้ยวแล้วมันเริ่มเปรี้ยวนะปลาจ่อมนี่มันจะต่างกับปลาร้าตรงที่ว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวเพราะเขาใส่กระเทียมไง แต่ว่าถ้าเป็นปลาร้าเขาจะใส่พวกข้าวคั่วกับเกลือเฉยๆนี่ไอปลานี่แล้วก็จะ บางคนก็เอากุ้งแบบเนี้ยใส่ลงไปปนไปด้วย แล้วแต่คนชอบอ่ะบางคนก็ชอบเป็นกุ้งจ่อมก็มีด้วย นี่ปลาจ่อมเว้ยสรุปแล้วเดี๋ยวลุงจะ เอามาเป็นการแบบทอดเป็นกุ้งแพเว้ยกุ้งแพกรอบพร้อมน้ำอาจารย์เว้ย ไปดูวิธีการทำกันเว้ยเดี๋ยวล้างกุ้งก่อนนะเว้ยก่อนที่เราจะไปทำแต่เดี๋ยวจะทำการล้าง เฮ้ยตอนแรกลุงว่าจะไม่ถ่ายแล้วว่า ขั้นตอนล้างกุ้งเพราะมันก็ล้างกันง่ายๆแต่นี่นี่มันเก็บความรู้เว้ยเมื่อกี้ลุงล้างไปรอบหนึ่งแล้วมันมีเม็ดนี่เนี่ยนี่เองดูดิเป็นแบบเม็ดขี้กรวดมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันกุ้งที่เขาดักธรรมชาติวะถ้าเกิดว่าที่คนขายเขาไปหามาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเทกุ้งลงไปก่อนนะ ที่เขาไปหามาเขาพอได้มาเขาก็รีบเอามาขายใช่ป่ะเพราะไม่งั้นกุ้งมันจะตาย แล้วก็มันก็จะมีพวกเศษขี้กรวดพวกขี้ผงอะไรต่ออะไร อยู่ในเนี้ย เองก็เอามาล้างนี่เองวิธีการล้างด้วยเองก็ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาเทกุ้งลงไปอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็นี่ใช้ตะแกรงอย่างนี้หรือว่าจะไปตาห่างวันนี้นะที่ว่ากุ้งรอดไม่ได้นะแล้วเองก็ทำอย่างเงี้ยเนี่ย ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเอากุ้งออกขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ขึ้นมาแล้วก็เขย่าอย่างนี้เว้ยนี่เขย่าเว้ยเขย่าเว้ย นี่เขย่าแต่แล้วพวกขี้กรวดมันก็จะลงตามรูนี้ไปปะกุ้งมันลงไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันใหญ่กว่ารู เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาตักพักไว้อย่างนี้แต่แล้วเองก็ทำอย่างเงี้ย มันต้อง เองต้องทำนะเว้ยเพราะไม่งั้นมันเป็นกรวดมันจะมีกรวดนะมันจะมีกรวดหรือเศษหินเศษทรายอะไรเงี้ยเวลาเองกัดไปกินโดนเสียวฟันอีกกอดอีกเสียอารมณ์อีกเนี่ย เองเนี่ยวิธีการล้างก็ทำอย่างเงี้ยเนี่ยทำไป เดี๋ยวลุงจะให้ดูว่า ข้างล่างเพราะลุงล้างไปเที่ยวแล้วไงว่ามันจะเหลือกรวดให้เองเห็นไหมว่ามันจริง เนี่ยล้างไปล้างไปล้างมาจนหมดเลยนะ ทำแบบนี้เลยนะ ร่อนลงไป เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็รินน้ำเพราะว่ามันจะมีกุ้งอยู่ไงเราก็รินน้ำรินน้ำทิ้งเนี่ย เองคอยสังเกตดูให้ดีนะเดี๋ยวลุงจะ ลองเนี่ย แล้วเองเห็นไหมเนี่ย อันนี้มันจะมีขี้กรวดเหลือน้อยแล้ว เพราะอันนี้จะมีแบบเป็นไข่กุ้งด้วยนะขี้กรวดก็จะเหลือน้อยเพราะลุงล้างไปเที่ยวแต่ถ้ารอบแรกๆก็จะมีแน่นอนเองก็ทำไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นกุ้งเป็นอาจจะไม่มีปัญหาเป็นกุ้งออกอ่ะเพราะเขาโฉบ เขาตักออกมาพวกขี้กรวดพวกอะไรมันจะนอนอยู่ก้นวะแต่กุ้งเป็นมันจะว่ายน้ำอยู่ข้างบนวะเขาตักเขาอาจจะไม่มีกรวดแต่ถ้าเกิดเป็นกุ้งตายอย่างเงี้ยเองต้องล้างแบบนี้นะเว้ย ใหญ่ ตะแกรงใหญ่กว่านี้ก็ได้ไปเสร็จแล้วล้างแล้ว เนี่ยพอได้กุ้งมาแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะเว้ยเนี่ยไปดักแค่ 3-4 ตุ่มแล้วนะ จะทำทีเดียวมันก็ไม่หมดหรอกเราก็แบ่งดิเนี่ยเราก็แบ่งว่าเอาจะเอาพอกินนะเนี่ยเอาจะกินแค่ไหนเราก็แบ่งเนี่ยทำไปดิโอ้โหเอ้ยนี่เป็นไงอะล้าหลามแค่นี้ก็โอ้เยอะแล้วว่ะ ที่เหลือนี่เราก็ใส่ถุงเย็นใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เก็บไว้ทำกินทำอะไรกุ้งหวานต่ออะไรแต่จริงๆพอนั่นนะ จริงๆที่บ้านลุงนะบางทีเขาใช้ไอ้แบบไอ้ก้านกล้วยอะ เอามาตัดออกมาเป็นแบบ ท่อนขนาดเนี้ยแล้วก็มาซอยซอยซอยไปหน่อย แล้วก็กระซวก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 ลงไปในกุ้งเนี่ยกระซวกลงไป แล้วไอ้เงี้ยงมันอะที่ว่ามันจะตำเหงือกเราเนี่ย มันก็จะติดไปส่วนหนึ่งอะแล้วก็หนวดอะมันก็จะติดไปส่วนหนึ่ง ไปที่ ไอ้ก้านกล้วยอะเออแต่นี้ อันนี้ลุงไม่ได้ทำไง เพราะว่าตอนนี้มันเป็นกุ้งสดมันอาจจะหลุดมั่งไม่หลุดมั่งไง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าปล่อยไว้สักพักมันจะหลุดหมดเลย เออเนี่ยไปอันนี้ก็ไปแช่เย็น เออ เออถ้าเกิดเองกลัวมันจะตำเหงือกเองก็ไปตามที่ลุงบอกเนี่ยแหละลุงไม่กลัวเว้ย <laughs> เออบ้านๆเลย อ่ะจะยาวหน่อยก็ได้ เดี๋ยวพูดไปเองก็จะคาใจอีก <laughs> เออ เออเนี่ยเอากุ้งเนี่ยมาใส่อันที่ใหญ่ๆหน่อย เออเนี่ยแล้วก็ก้านกล้วยเนี่ยก้านกล้วยอย่างเงี้ยนะเว้ย ก้านกล้วยที่บ้านนอกเรามีเนี่ยเราก็ตัดออกมาแล้วก็ เนี่ยเราเองก็มาซอยตรงนี้หน่อยเว้ย เนี่ยอย่างเนี้ย โจ๊ะโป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 ๊ะ ตัดเนี่ยสับอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยเออ แต่แล้วเองก็เนี่ยกระซวกลงไปเงี้ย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  เนี่ยแต่ว่าตอนนี้กุ้งมันจริงๆถึงมันตายแต่มันก็สดนะเว้ย เนี่ยมันก็จะติดออกมาเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย กุ้งมั่งอะไรมั่งเลยเนี่ย แต่ว่าพวกหนวดพวกอะไรเนี่ยมันจะติดออกมากับไอเนี่ยเออแต่ว่าอันเนี้ยของลุงมันยังสดอยู่ไง มันก็เลยจะไม่ค่อยมันก็จะไม่ค่อยหลุด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกุ้งที่แบบ ที่เขาจะไปทำกะปิอะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะทำอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดออกมาเนี่ยเนี่ยมีตัวกุ้งมั่งเนี่ยเดี๋ยวลุงออกให้ดูเนี่ยว่ามันจริงไหมเนี่ย มันติดอยู่เนี่ย พวกเงี้ยงพวกอะไรเนี่ย มันก็จะติด เออ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ทรงกระบอกหน่อยอะกระซวกกระซวกลงไปเนี่ยกระซวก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 ลงไปเนี่ย เออ มันก็จะติดแล้วก็มันก็จะไม่มีนี่ไงอ่ะ อันนี้ทำให้ดูนิดหน่อยเว้ยเออ เสร็จแล้วก็นี่เอานี่ภาชนะมานะเว้ยแล้วก็นี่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  นี่ไอ แป้งชุบแป้งทอดเออชุบแป้งทอดทั่วไปเนี่ยแต่ว่าอันนี้กับเป็นสูตรที่เขาปรุงรสแล้วแต่ถ้าเกิดเองไม่ใช่สูตรปรุงรสเองก็ใส่พวกรสดีพวก อะไรต่ออะไรลงไปได้ เนี่ยใส่ลงไปเดี๋ยวลุงใช้จานตวงเลยเออ แป๊บหนึ่งนะ นี่คลิปบ้านๆก็ทำกันแบบบ้านๆนี่เลย นี่วับเขาให้นี่ในนี้เขาก็ปรุงรสมาบ้างแล้วส่วนหนึ่ง หนึ่งช้อน สองช้อนเอาตามปริมาณกุ้งเลยนะ สามช้อนก่อนเออสามช้อน เสร็จแล้วก็น้ำตาลทรายเว้ย นี่หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนขนาดนี้หรือว่าถ้าเองตามชอบเออเราก็จะเพิ่มความหวานมาเอาสักช้อนช้อนหวานนิดนึง เออนี่ปึ๊บ แล้วก็นี่ฝาเขียวเว้ย ซอสฝาเขียว เออ สัก 1 ช้อนโต๊ะเว้ย ใส่ลงมาโครม แล้วก็ซีอิ๊วขาวเว้ย ซีอิ๊วขาวสัก 1 ช้อนโต๊ะเว้ย นี่ อันนี้สูตรแบบทำแบบส่วนตัวของลุงเลยนะ เออ นี่ วาบ ใส่ลงไป ผงนัวนิดหน่อยเว้ย เออ ผงนัว แล้วแต่ ถ้าเองไม่ชอบเองไม่ต้องเลยนะ เออ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใช้นี่ น้ำเย็นเว้ย น้ำเย็น น้ำเย็นใส่ลงไป ประมาณ 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อนแล้วกวนเลย กวนให้มันเข้ากันเลย ลองก่อน กวนก่อนนะ แล้วเราก็ ถ้ามันยังไม่เปียกพอก็เราก็เพิ่มลงไป นี่ลุงใส่ไปประมาณ 5 ช้อนแล้ว ใส่ไป นี่ อันนี้ตอนแรก ขั้นตอนแรกนี่เอาให้ส่วนที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยให้มันเข้ากัน น้ำเราก็ค่อยเติมลงไปเรื่อยๆ เนี่ย เติมลงไป นี่ นี่ ส่วนแป้งนะ แต่พอเราเอากุ้งเข้าไปเคล้าแล้ว ถ้าเกิดว่าเองว่ามันแป้งมันน้อย หรือความหนาของแป้งไม่พอนะเว้ย เองก็เพิ่มได้ อันนี้เราโฮมกุ๊กนุ้ย เราทำกินเอง หรือว่าถ้าเกิดว่าเองทำขายเองก็ลองตวงเป็นมาตราให้ได้สัดส่วนของมันเลย แล้วรสชาติทุกครั้งที่เองทำ เองจะต้องทำตามที่เองตวงไว้อะ แล้วมันก็จะได้ตามสัดส่วนที่เองต้องการเลย แล้วรสชาติมันก็จะไม่มีผิดเพี้ยนเลย ถ้าเองตวงนะ แต่ว่านี่ อันนี้เราทำกินเองอะ โฮมกุ๊ก เออ เนี่ย เสร็จแล้วก็เอากุ้งด้วยใส่ลงไปเลย นี่โครม ไม่ต้องพิลี้พิไลมาก นี่ กรึบ นี่ ปั๊บ ปั๊บ นี่ กวน แค่นี้เองก็ได้แล้วนี่ เป็นกุ้ง เวลาไปทอดเป็นกุ้งแพ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าเองว่าเฮ้ย แป้งมันน้อยไปว่ะ เฮ้ย อยากได้แป้งหน่อย เองก็ใส่ลงไป เออ สำหรับลุงว่า เน้นกุ้งเว้ย ไม่เน้นแป้ง ไป เพื่อแค่เอาแป้งมาให้มันกรอบ แล้วก็กรอบเป็นแพก็พอแล้วเว้ย ส่วนตัว เมื่อเองกวนเสร็จแล้วก็พักไว้สัก 5 นาที 10 นาทีก็ได้ เพื่อให้มันแบบ ส่วนผสมของเราเข้าน้ำเข้าเนื้อ เข้าไปในตัวกุ้งบ้างเล็กน้อย เออ เสร็จแล้วก็เตรียมน้ำมันทอด เสร็จแล้วเองก็ตั้งกระทะแล้วก็เปิดไฟไว้นะ ติดไฟอยู่ไฟประมาณกลางนะเว้ย เออ อย่าให้อ่อนนะ เดี๋ยวแป้งมันจะแป๊ก เออ แล้วก็ใส่น้ำมันไปพอประมาณ หรือว่าตัวเองจะใส่เยอะๆก็ได้ ทอดทีละหลายแพ แต่ลุงจะทอดทีละแพ เนื่องจากกระทะลุงมันเล็ก พอน้ำมันเริ่มร้อนเว้ย เราก็ใส่พระเอกของเราลงไป นี่ นี่พระเอกของเรานี่กุ้งเว้ย เออ ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปนี่ เสร็จแล้วก็นี่ เราทำเองเว้ย แพใหญ่เว้ย เออ นี่ นี่ ใส่ลงไป เนื่องจากกุ้งเนี่ยมันสุกเร็ว เราก็ทอดให้มันแบบเหลืองเนี่ย เออ เนี่ย เออ วับ ไฟต้องอยู่ประมาณกลางๆนะ ถ้าไฟอ่อน แป้งมันจะด้านเว้ยเฮ้ย เสร็จแล้วก็กลับหน้าดิ ให้กลับหน้าเนี่ย กลับหน้าเพื่อให้กุ้งสุกทั่วเนี่ย วับ นี่ นี่ว่า ทอดไป เสร็จแล้วก็นี่ พอคิดว่ามันสุกแป้งต้องรอแป้งมันสุกนะ มันกรอบแล้วนะ เองก็ตัก นี่ให้สะเด็ดน้ำมันเว้ย นี่ นี่ นี่เป็นไง กุ้งทอดเว้ย แล้วก็ทอดต่อ ทอดแพต่อไป ทอดไปจนหมดอ่ะ แล้วความหนาความบางแล้วแต่เองเลยนะ เองค่อยๆตักก็ได้เนี่ย ค่อยๆช้อน เนี่ย แล้วก็ทอดไป เนี่ย เอาแพใหญ่ๆหน่อย ทอดไป เดี๋ยว แต่แล้วพอทอดเสร็จ เดี๋ยวเราไปทำอาจาดกัน เฮ้ย นี่เรียบร้อยเฮ้ย นี่ลุงก็ นี่ ทอดไปเรียบร้อยแล้ว นี่ได้แล้ว นี่ขนาดที่ลุงผสมแค่เอากุ้งไม่เยอะมากนะ นี่ยังได้จานเบ้อเร่อเลย จะกินได้ กินได้ทั้งครัวเลยอะ แต่แล้วเรามาทำอาจาดกัน เอาเลื่อนไปเลื่อนมา นี่มันก็จะมีนี่ ส่วนผสมมันก็มีหอมหัวแดง แตงฟา แตงฟานี่แล้วแต่เองชอบเลยนะ หั่นยังไง ลุงหั่นมาให้สองแบบเลยเนี่ย แบบชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ แล้วก็พริกแดง พริกชี้ฟ้าเนี่ย หรือว่าจะเป็นพริกใหญ่ก็ได้ แล้วก็ผักชีเว้ย ส่วนน้ำก็มันจะมีนี่ น้ำส้มสายชูเว้ย เกลือ น้ำตาล แล้วก็จะมี ถ้าว่าเองว่ามันใสเกินไปนะ เดี๋ยวเอาแป้งมันสักใส่ลงไปสักช้อนถึง 2 ช้อน เพื่อให้มันข้นๆ เพื่อไม่ให้จับ ให้มันจับกับตัวไอ้กุ้งแพกุ้งทอดของเรานี่เว้ย ไป มาผสมกัน นี่ เนื่องจากเราจะทำใส่แบบสักถ้วยขนาดนี้ เราก็เริ่มจากนี่น้ำส้มเว้ย นี่ เดี๋ยว น้ำส้มสัก 1 ช้อน มองเห็นปะ งี้เนี่ย ไม่เป็นไร น้ำส้มสัก 2 ช้อน 3 ช้อน ลุงใส่ไป 4 ช้อนนะ 4 ช้อน 4 ช้อนโต๊ะ น้ำส้ม เกลือเว้ย เกลือสักครึ่งช้อนชาใส่ลงไป เสร็จแล้วก็น้ำตาลเว้ย น้ำตาลทรายนี่เฮ้ย เราก็ใส่น้ำตาลไปสัก 1 ช้อน 2 ช้อนโดยประมาณ แล้วก็น้ำเปล่า อันนี้แล้วแต่ชอบนะ ถ้าเองจะใช้น้ำส้มอย่างเดียวเลยก็ได้ อันนี้น้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะ 2ช้อน 3ช้อน แล้วก็ กวนให้เข้ากันเลยกวน เนี่ยกวนให้เข้าอ่ะส่วนรสชาติเนี่ยนะรสชาติมันจะอยู่ออก เปรี้ยวๆ หวานๆแล้วก็เค็มๆ ประเด็นมันก็คือตอนที่เองไปเคี่ยวไฟเนี่ยจะเองต้องเคี่ยวจน น้ำส้มมันหมดกลิ่นมันหมดกลิ่นให้มันเหลือแต่ความเปรี้ยวอ่ะไม่งั้นมันก็จะมีกลิ่นของน้ำส้มอยู่ไงไปเคี่ยวกัน เนี่ยตอนนี้เองก็ใช้อยู่ไฟประมาณกลางๆอ่ะเพื่อ แล้วเองก็กวนไว้กวนไปเพื่อ ให้น้ำส้มอ่ะมันระเหยก่อนมันระเหยก่อน กวนไป ส่วนรสชาตินี่ถ้าเองพอชิมตามที่ลุงใส่ไปเนี่ย รสชาติเองยังแบบยังไม่โดนขันนิดเว้ยลุงเองปรุงเพิ่มได้นะเว้ย ผมกุ๊กเว้ย อ่ะ ตั้งจนให้มันเดือด เดี๋ยวเคี่ยวไปเคี่ยวไปจนแบบ พอเราชิมรสแล้วน้ำส้มมันหมดกลิ่นนะอันนี้แป้งมันเว้ยเราก็เอาแป้งมันสัก ประมาณสัก1ช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะเอาวางไว้ทางนี้ก่อนเอา ใส่ถ้วยนี้เลย เนี่ยเอามองเห็นว่าเนี่ยใส่ถ้วยโป๊ะลงไป นี่แล้วก็น้ำเปล่าเว้ยน้ำเปล่าน้ำเย็นเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็กวนให้มันละลาย เนี่ยขนาดเนี้ย ที่เราใส่ประมาณเนี้ยเพื่อจะให้มัน ใส่ลงไปให้มันมีความข้นเพื่อมันจะได้ไปจับไง คือว่าไปเกาะถ้าเกิดว่าน้ำใสๆอย่างเงี้ยจิ้มลงไปมันก็จะไม่เกาะอยู่กับตัวกุ้งเราหรือว่าตัวทอดมันที่เองจะทำอ่ะ ทอดมันก็เหมือนกัน ถ้าเองใส่ไอ้ แป้งมันไปสักเล็กน้อยนะมันก็จะมีความเหนียวข้นแล้วมันจะเกาะเว้ย อ้าวกวนไปแล้วก็เองจะรู้ได้ไงว่า แล้วจะรู้ได้ไงว่าน้ำส้มมากินก็เองก็เอาขึ้นมาชิม ไหนๆก็ชิมรสชาติด้วยเลยแล้วก็พอถ้าเกิดว่ามันหมดกลิ่นเนี่ย ตอนนี้มีกลิ่นนิดๆแล้วก็รสชาติสำหรับลุงได้แล้วนะ แต่ถ้าสำหรับเองปรุงเพิ่มเลยเราก็เคี่ยวอีกแป๊บหนึ่งเพื่อให้กลิ่นน้ำความฉุนของน้ำส้ม มันระเหยออกไปมันเหลือแต่ความเปรี้ยวด้วยนี่เคล็ดลับเว้ย อันนี้พอน้ำส้มมันหมดเริ่มหมดกลิ่นแล้วนะหมดกลิ่นแล้ว มันก็น้ำมันก็ยังใสเราก็ใส่นี่แป้งมันเว้ยแป้งมันเนี่ย1ช้อน2ช้อน แล้วก็กวนไปกวนจนมันใสนะก็คือถ้าเกิดว่ามันใสเป็นแบบน้ำส้มเดิมๆแบบเมื่อกี้เนี่ยมันก็หมายถึงว่าแป้งมันสุกแล้ว เองต้องให้ไก่นะไม่ใช่คนๆงี้นะเฮ้ย แล้วก็ดูว่ามันข้นไหมมันจับไหมอะไรอย่างนี้ กวนไปจน เจ้าแป้งมันสุกเว้ย เรียบร้อยสุกเว้ย นี่ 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 มันก็จะข้น เออ นี่ เวลานั่นมันก็จะจับ มันก็จะจับไง มันก็จะจับไอ้ตัวทอดมันหรือว่ากุ้งแพของเรา เออ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้ โป๊ะ รอเย็น เสร็จแล้วเฮ้ย เราก็รวมร่างอาจาดสิ เออ นี่ แตงฟ้า แตงฟ้าใส่มาก่อน วับ แตงฟ้า หอมแดง เฮ้ย หอมแดง เออ หอมแดง ใส่ลงไป แล้วก็พริกชี้ฟ้า ใส่ลงไป วับ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำอาจาดที่เราเคี่ยวไว้นี่ ใส่ลงไปนี่ เทลงไป อย่าใส่ตอนร้อนนะ มันเดี๋ยวผักมันจะสุก นี่ ใส่ลงไป ปั๊บ แต่ถ้าเกิดว่าเองไม่ชอบแป้งมันนะ เองก็ไม่ต้องใส่เลย เออ เองอยากชอบแบบใส่จริงๆ original ดั้งเดิมเลย ใส่ลงไป แล้วก็นี่ ต้นหอมผักชีโรย ฟับ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยเฮ้ย เราก็มาลองดูนี่ นี่ นี่ กุ้งทอดเรานี่ ฟึบ ลองจากตักน้ำอาจาดนะ นี่ น้ำอาจาดนี่ ใส่ลงไปฟับ ถ้าทำตามลุงนี่มันก็จะเกาะเห็นไหมเนี่ย มันก็จะเกาะ มันจะไม่ไหลโจ๊กลงไปเลยนี่ นี่ แต่ว่าเราก็อ่างง่าย อือหือ กรอบไม่กรอบเองก็ดู อือหือ อร่อยอะ สุดยอด คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบด้วย คลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ ผมลุง Uncle Tian Palao นะครับ สวัสดีครับ อือหือ อีกยกหนึ่ง อือหือ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย